คนมีฝีมือนั้น แม้นจะหายาก แต่คนดีมีจิตใจห้าวหาญเยี่ยงมึง หายากที่
ลูกหลานจำขึ้นใจ ของดีฟันขาว
ขอเจริญพร นายทองดีฟันขาวหรือพระยาพิชัยดาบหัก อาตมาไม่ได้มาโฆษณาภาพยนตร์ แต่ขออนุโมทนาชื่นชมกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยทีมงานที่สร้างสื่อดีๆให้คนเกิดความรักชาติ เพียงแค่ชื่อเรื่องก็ทำให้เรามองเห็นในมิติที่ว่า คุณบัวขาวเป็นคนตัวดำแต่บัวขาวเป็นคนฟันขาว การที่เรามองบัวขาวว่าเป็นคนฟันขาวมากกว่าที่จะไปมองปมด้อยว่าบัวขาวเป็นคนตัวดำก็ทำให้เรามองเห็นว่าถ้าหากว่าสังคมมองในส่วนที่ดีของคนอื่นทุกคนเกิดมาไม่ได้มีมุมดีหมดทุกมุมแต่เราเลือกมองคนอื่นในมุมที่ดีก็เท่ากับว่าเป็นเครื่องบ่งบอกว่าใจของเราขาวแล้วหรือว่าเราเลือกมองในส่วนที่ดีของใจส่วนที่ขาวของใจอะไรที่ผิดพลาดไปก็อย่าไปรื้อฟื้นอย่าไปซ้ำเติมตัวเองด้วยการแทงซ้ำแทงซ้ำทำให้ตัวเองเกิดปมด้อยมากขึ้นมองส่วนที่ดีเพื่อที่จะก้าวต่อไปดังนั้นการที่แปรงฟันบ่อยๆปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาทำให้เราได้มองเห็นในมุมที่ว่าการค่อยๆขจัดขัดเกลาปัดเป่ากิเลสในใจตัวเองด้วยฝีมือของตัวเองกิเลสเกาะที่ซอกซอยไหน ก็พยายามปัดเป่าขัดเกลา มลภาวะที่จะไปติดอยู่ก็มีน้อยพระยาพิชัยดาบหักในยุคนั้นทุกคนกินหมากแต่ว่านายทองดีไม่กินหมากฟันจึงดูเหมือนจะขาวกว่าทุกคน ดังนั้นเมื่อทุกคนเคยฟันขาวมาก่อนแล้วเอาอะไรไปติดฟันก็เหมือนกับกิเลสติดใจค่อยๆแปลงใจขัดเกลาค่อยๆแกะค่อยๆเขี่ยด้วยสมาธิเจริญพระกรรมฐานก็ทำให้ใจของเราเกิดความขาวขึ้นวันนี้ธรรมะกับข้อคิดในส่วนของภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายท่านทั้งหลายอาตมาไม่ได้มาโฆษณาแต่เพียงต้องการที่จะมาสร้างคุณค่าของใจกับสิ่งที่สังคมกำลังพูดถึงขอเจริญพรธรรมะวันนี้กับนายทองดี ฟันขาว